ไก่ที่เหลือในตู้เย็นหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ไอตอนที่ข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะ เรื่องของเรื่องก็เดินผ่านร้านไก่ย่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบหอมมากแล้วแบบขาไก่ที่เขานะคะ พอมั่นใจว่าสะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นตะไคร้เลยจ้า หั่นตะไคร้ ที่จะเอาไปใส่ต้มนั่นแหละเนาะ ก็หั่นรวมๆไว้เลยได้นะคะ พูดมาถึงขั้นตอนนี้พลอยก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ผงชูรสไอตอนที่ข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะ เรื่องของเรื่องก็เดินผ่านร้านไก่ย่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบหอมมากแล้วแบบขาไก่ที่เขาใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการล้างผักเนาะ เพราะว่าเราก็จะให้มั่นใจว่าสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนไม่ต้องหั่นนะ แอบบอกนิดนึงนะพลอยใส่ขาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมนูนี้ก็อู้สมัยเป็นเด็กเนาะที่ตัดสินใจซื้อเพราะคิดว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วคงไม่มีผลอะไร <laughs> ก็เลยตัดสินใจซื้อมากินนะคะ กินแล้วติดใจค่ะ เออติดใจจากขาไก่ซื้อบ่สวยนู่นนี่นั่นนะ กินขาไก่ว่าเวลาเขียนมันสิเป็นคือจังไก่เคียเพิ่นว่าหนนะเฮาก็เชื่อด้วยความที่เป็นเด็กน้อยเนาะ เอาจริงนะพลอยมากินขาไก่จัดจานเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ กินไม่เยอะนะคะ กินกันอยู่สองคนหม้อนี้ก็น่าจะกินได้ถึงตอนเที่ยงเลยนะคะทำครั้งเดียว เช้าเที่ยงเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่นะคะ พอมั่นใจว่าสะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นตะไคร้เลยจ้า หั่นตะไคร้ ที่จะเอาไปใส่ต้มนั่นแหละเนาะ ก็หั่นรวมๆไว้เลย ไอที่เหลือในตู้เย็นหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการล้างผักเนาะ เพราะว่าเราก็จะให้มั่นใจว่าสะอาดนะคะ พอมั่นใจว่าสะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นตะไคร้เลยจ้า หั่นตะไคร้ ที่จะเอาไปใส่ต้มนั่นแหละเนาะ ก็หั่นรวมๆไว้เลยนะคะเราก็เลยถือโอกาสมาทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่าสูตรของพลอยนะคะพลอยทำแบบไหนเหมือนใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการล้างผักเนาะ เพราะว่าเราก็จะให้มั่นใจว่าสะอาด ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนซดน้ำร้อนๆอร่อยมาก เมนูนี้ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยเนาะ เพิ่นว่ากินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้นะคะ มาเล่าต่อเนาะพลอยก็เลยไม่ได้กินนะคะ เป็นความเชื่อนะ เขาบอกว่าสิเขียนหนังสือบ่สวยนู่นนี่นั่นนะ กินขาไก่ว่าเวลาเขียนมันสิเป็นคือจังไก่เคียเพิ่นว่าหนนะเฮาก็เชื่อด้วยความที่เป็นเด็กน้อยเนาะ เอาจริงนะพลอยมากินขาไก่ย่างไม่พอนะคะ พอไปซื้อยำเนาะ เวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจ ติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะแต่ตอนที่ข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะ เรื่องของเรื่องก็เดินผ่านร้านไก่ย่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบหอมมากแล้วแบบขาไก่ที่เขาต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนซดน้ำร้อนๆอร่อยมาก เมนูนี้ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดนะคะ ต้มไก่ก่อนนะคะ ก็จะมีใบมะขามอ่อนใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ล้างรวมกันเลยนะ ล้างให้สะอาดเลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็จ้าเราก็เลยถือโอกาสมาทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่าสูตรของพลอยนะคะพลอยทำแบบไหนเหมือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนไม่ต้องหั่นนะ แอบบอกนิดนึงนะพลอยใส่ขาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมนูนี้ก็อู้สมัยเป็นเด็กน้อยขาไก่นะคะผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าคะล่ำเด้อกินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้นะคะนู่นนี่นั่นเออด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็เชื่อเขาบอกว่ากินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยเนาะเพิ่นว่ากินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้นะคะ มาเล่าต่อเนาะพลอยก็เลยไม่ได้กินนะคะ เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าสิเขียนแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็ใส่ข้าวสารลงไปนี่คือจะทำให้ต้มไก่เรานั้น นัวกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนซดน้ำร้อนๆอร่อยมาก เมนูนี้ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดนะคะซื้อบ่สวยนู่นนี่นั่นนะกินขาไก่ว่าเวลาเขียนมันสิเป็นคือจังไก่เคียเพิ่นว่าหนนะเฮาก็เชื่อด้วยความที่เป็นเด็กน้อยเนาะเอาจริงนะพลอยมากินขาไก่จัดจานเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ กินไม่เยอะนะคะ กินกันอยู่สองคนหม้อนี้ก็น่าจะกินได้ถึงตอนเที่ยงเลยนะคะทำครั้งเดียว เช้าเที่ยงเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการล้างผักเนาะเพราะว่าเราก็จะให้มั่นใจว่าสะอาดขาไก่นะคะผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าคะล่ำเด้อกินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้นะคะนู่นนี่นั่นเออด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็เชื่อเขาบอกว่ากินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้นะคะ พูดมาถึงขั้นตอนนี้พลอยก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะผงชูรสได้นะคะ พูดมาถึงขั้นตอนนี้พลอยก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะผงชูรสจากนั้นนะคะ ก็เลยกินขาไก่มาจนถึงถึงทุกวันนี้นะคะพอเรามาถึงขั้นตอนนี้ต้มไก่เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็จะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนไม่ต้องหั่นนะ แอบบอกนิดนึงนะพลอยใส่ขาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมนูนี้ก็อู้สมัยเป็นเด็กน้อยขาไก่นะคะผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าคะล่ำเด้อกินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้นะคะนู่นนี่นั่นเออด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็เชื่อเขาบอกว่ากินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้ที่เหลือในตู้เย็นหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนซดน้ำร้อนๆอร่อยมากเมนูนี้ห่างหายไปนานนะคะวันนี้อากาศดีค่ะมีแดดนะคะย่างไม่พอนะคะพอไปซื้อยำเนาะเวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็คนสักเล็กน้อยเนาะ เพิ่นว่ากินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้นะคะมาเล่าต่อเนาะพลอยก็เลยไม่ได้กินนะคะเป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าสิเขียนนึงใช้เวลานิดนึงนะคะในการล้างผักเนาะเพราะว่าเราก็จะให้มั่นใจว่าสะอาดตอนที่ข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะเรื่องของเรื่องก็เดินผ่านร้านไก่ย่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบหอมมากแล้วแบบขาไก่ที่เขาย่างน่ะมันน่ากินมากค่ะทุกคนพลอยก็เลยตัดสินใจซื้อเออก็เลยแบบว่าย่างไม่พอนะคะพอไปซื้อยำเนาะเวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะไหนนะคะเย็นนี้จะทำเมนูอะไรยังไม่รู้เลยค่ะหรืออาจจะทำเมนูเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะคะพลอยก็เลยถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศขั้นตอนและวิธีทำมาฝากทุกคนจ้านะคะขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักที่เราจะใส่ย่างไม่พอนะคะพอไปซื้อยำเนาะเวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะจากนั้นนะคะก็เลยกินขาไก่มาจนถึงถึงทุกวันนี้นะคะ พอเรามาถึงขั้นตอนนี้ต้มไก่เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็ จะจัดจานเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะกินไม่เยอะนะคะกินกันอยู่สองคนหม้อนี้ก็น่าจะกินได้ถึงตอนเที่ยงเลยนะคะทำครั้งเดียว เช้าเที่ยงเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ย่างไม่พอนะคะพอไปซื้อยำเนาะเวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะได้นะคะพูดมาถึงขั้นตอนนี้พลอยก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะผงชูรสนะคะไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนไม่ต้องหั่นนะ แอบบอกนิดนึงนะพลอยใส่ขาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมนูนี้ก็อู้สมัยเป็นเด็กน้อยเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะคะพลอยก็เลยถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศขั้นตอนและวิธีทำมาฝากทุกคนจ้านะคะขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักที่เราจะใส่เราก็เลยถือโอกาสมาทำเมนูแสนอร่อยนะคะก็คือต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่าสูตรของพลอยนะคะพลอยทำแบบไหนเหมือนย่างนะมันน่ากินมากค่ะทุกคนพลอยก็เลยตัดสินใจซื้อเออก็เลยแบบว่านะคะไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนไม่ต้องหั่นนะ แอบบอกนิดนึงนะพลอยใส่ขาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมนูนี้ก็อู้สมัยเป็นเด็กน้อยที่เหลือในตู้เย็นหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ต้มไก่ก่อนนะคะ ก็จะมีใบมะขามอ่อนใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ล้างรวมกันเลยนะ ล้างให้สะอาดเลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็ใจตอนที่ข้ามมาทำงานฝั่งนี้นะคะ เรื่องของเรื่องก็เดินผ่านร้านไก่ย่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบหอมมากแล้วแบบขาไก่ที่เขาเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะคะพลอยก็เลยถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศขั้นตอนและวิธีทำมาฝากทุกคนจ้านะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักที่เราจะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยเนาะ เพิ่นว่ากินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้นะคะ มาเล่าต่อเนาะพลอยก็เลยไม่ได้กินนะคะ เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าสิเขียนน้อยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังว่า ทำต้มไก่ทีไรนะคะออของที่ผู้ใหญ่ห้ามกินเลยนะคะ ก็คือหัวไก่แล้วก็ย่างไม่พอนะคะ พอไปซื้อยำเนาะเวลายำนะคะเขาก็จะทำแบบนู่นนี่นั่นนะยำเล็บมือนางอะไรอย่างนี้โอ้ติดใจติดใจไปบักใหญ่เลยค่ะ ถ้าเราก็เลยถือโอกาสมาทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่าสูตรของพลอยนะคะพลอยทำแบบไหนเหมือนเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะคะพลอยก็เลยถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศขั้นตอนและวิธีทำมาฝากทุกคนจ้านะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างผักที่เราจะใส่ไอที่เหลือในตู้เย็นหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ได้นะคะ พูดมาถึงขั้นตอนนี้พลอยก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะผงชูรสย่างไม่พอนะคะ พอไปซื้อยำเนาะ